พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง สมถะวิปัสสนา ปฏิบัติอย่างไร บรรยายโดย พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสติพโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง
ขอทราบเทคนิคในการปฏิบัติสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาให้ผลที่ให้ผลดีครับ วงเล็บตัวอย่าง
พระศาสดาบอกว่าการเจริญสมถะเนี่ยจะละราคะได้ จิตที่ฟุ้งซ่านเนี่ยจิตที่ฟุ้งออกไปเนี่ย เรียกว่าเธอกำลังมีความประมาท ถ้าเราสามารถ สำวร สำรวมสังวรสำรวมอินทรีย์ได้ เรียกว่าผู้นั้นเป็นผู้ไม่ประมาท นะเพราะฉะนั้นผู้ประมาทผู้ไม่ประมาทวัดกันที่ตรงนี้นะว่าคนนั้นเนี่ยสำรวมอินทรีย์หรือเปล่า ขณะที่โยมสำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกาย ใจสงบอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือกายเรียกสมถะ นั้นเวลาโยมจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยโยมต้องใช้สมถะคือสมาธิทั้งหมด แค่โยมจะร่างหนังสือสักหน้าหนึ่งเนี่ย ถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ยโยมร่างไม่ได้ แต่ถ้าใจสงบดีๆเนี่ยร่างปั๊บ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 เดียว เสร็จ นะ หนังสือเล่มนี้100 กว่าพระสูตร อาตมาตั้งใจให้สงบดีๆคิด15 นาทีเสร็จ ร่างมา100 กว่าพระสูตรนะ นั้นสมาธิสำคัญมากโยม นะ มันจะทำให้งานสำเร็จทุกเรื่อง เวลาโยมจะนั่งคิดอะไรสักเรื่องหนึ่งใจโยมแกว่งไปโน่นแกว่งไปนี่ พระเจ้าเปรียบเหมือนน้ำที่กำลังไหลลงจากภูเขา นะ มันถูกซอกเล็กซอกน้อยทางซ้ายทางขวาแตกออกไป น้ำจะไม่มีกำลัง จิตโยมจะไม่มีกำลังพระเจ้าจึงบอกนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องบั่นทอนกำลังของจิต นะ แต่ถ้าโยมละอกุศลหรือละนิวรณ์ห้าได้ละความฟุ้งซ่านได้ จิตโยมจะเป็นจิตที่มีกำลังสูงมาก นะ เอาไปทำอะไรได้ทุกเรื่อง พระเจ้าจึงอยากให้เราทั้งหลายเนี่ยฝึกจิต คนเราเนี่ยดีได้จากการฝึกจิต แก้ได้ทุกเรื่องแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ฝึกที่จิตอย่างเดียว ส่วนวิปัสสนา วิปัสสนาคือปัญญา เครื่องวัดปัญญาคืออะไร ปัญญาคือการเห็นการเกิดและการดับ เห็นเกิดดับมีประโยชน์อะไร เยอะมากเลย ประโยชน์อย่างหนึ่งใครเห็นเกิดเนี่ยสมุทัยเกิดเรื่อยๆพระศาสดาบอกว่า อุจเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดศูนย์จะหมดไป นั้นจะมีบางคนบอกว่าโอ๊ยตายแล้วศูนย์ ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักสังเกตการเกิด นะ แล้วสัตว์มันเกิดมาเกิดมามันเอาจิตจากไหนนะถ้าตายแล้วศูนย์นะใช่ไหม ถ้าใครสังเกตเห็นนิโรธคือความดับ นะ มิจฉาทิฏฐิ ที่ว่าตัวตนถาวรตัวตนมีจริงจะหมดไป นี้เป็นความเห็นสุดโต่งสองฝั่ง ที่เราจะต้องแก้ สุดโต่งฝั่งตัวตนเรียกอัตถิตา สุดโต่งฝั่งขาดศูนย์เรียกนัตถิตา เหมือนอาตมาถามโยมว่าแก้วใบนี้มีไหม โยมจะตอบว่าไงแก้วใบนี้มีไหม มีข้างหลังอะ มีไหม มีหรือไม่มีดิ มี ส่วนใหญ่ตอบว่ามี ถ้าอาตมาบอกว่าอีกแสนปีมันจะมีไหมเนี่ย อีกล้านปีมีไหมเนี่ย เมืองทั้งเมืองยังหายไปหมดเลยนะ แสดงว่าคำตอบโยมไม่ใช่สัจจะ ไม่จริงตลอดกาลสัจจะต้องจริงจริงจริงอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริง นี่คือสัจจะในแบบของพุทธเจ้า ถ้าโยมบอกว่าแก้วใบนี้ไม่มี แล้วปัจจุบันมันคืออะไรก็มันยังมีแก้วอยู่โยมก็จับได้ทุกคนจับได้ ถ้าโยมตอบไม่มีมันจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบัน ก็ไม่ใช่สัจจะอีก คำตอบที่ถูกต้องคือแก้วใบนี้ เป็นอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วจะดับไป มีชั่วคราว ไม่ได้มีถาวร นี่ต่างหากคือความถูกต้อง นะ นั้นมุมง่ายๆแค่นี้ นะผู้เจ้าจะเห็นหมดนะ นี่คือการเห็นเกิดและเห็นดับมีประโยชน์อย่างนี้ ต่อไปคนนั้นจะรู้จักว่าสรรพสิ่งที่เขาเห็นเกิดเห็นดับเนี่ย มันคือไม่ใช่ตัวตนจริงคืออนัตตา เมื่อใครเข้าใจอนัตตาเห็นอนัตตา คนคนนั้นจะเกิดปัญญาขึ้นอีกว่า สิ่งที่เขาเห็นว่ามันเป็นอนัตตาเนี่ย ไม่ใช่ตัวเขา เพราะขณะที่สิ่งนี้แตกสลาย เขายังเห็นสิ่งนี้แตกอยู่ เหมือนแก้วนี้แตกไปหล่นแตกโพรก โยมไม่ได้แตกไปตามแก้ว นะ ผู้เจ้าบอกว่าเธอเห็นเลกวัต คนทำการวัดลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม ไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไร สาวกบอกว่า ก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา ผู้เจ้าบอกนั่นน่ะถูกต้อง ทำยังไงเธอจะเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าไม่ใช่ของเธอ เมื่อเธอเห็นสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแตกสลาย เธอจะรู้เลยว่า ตัวเธอกับมันเนี่ยคนละตัวกัน โยมมีสุขขึ้นมาในใจโยมสังเกตสิสุขเกิดขึ้นแล้วสุขดับไป ขณะที่สุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหม ไม่ได้ตายไปพร้อมกันเราก็รู้อยู่ว่าอ๋อสุขหมดไปแล้ว ก็แค่เสียดาย สุขหมดไปแล้วทุกข์เกิดขึ้นมาทุกข์หมดไปแล้วดีใจหมดทุกข์สักทีอย่างนี้ แต่โยมไม่ได้ดับไปตามมัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามมาตามเห็นการเกิดการดับ คนนั้นจะถอนอุปทานจากสิ่งนั้นได้ มันจะเกิดการแยกตัวระหว่างผู้ที่สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตออกจากกัน นี่คือสุดยอดมุมมองที่พระเจ้ามองได้มองออก นี่คือวิธีเข้าถึงผู้ไม่ตาย ผู้ที่สังเกตทุกอย่างเกิดดับไอ้ผู้เนี่ยไม่เกิดไม่ดับ ซึ่งพวกเราเนี่ยมีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้ว นะ พวกเราเนี่ย มีสภาวะที่ไม่เกิดไม่ตายเนี่ยอยู่กับตัว เป็นแต่เพียงสภาวะนั้นเนี่ย มันมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มีตัณหาเป็นเครื่องผูกติดให้เราอยู่ในภพ ผู้เจ้าเรียกสภาวะธรรมอันนี้เรียกว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกชื่อยาวหน่อย แต่เรียกอย่างอื่นไม่ได้ และผู้เดียวกันนี้เมื่อปรับพฤติปฏิบัติมรรคมีองค์8แล้ว อวิชชาจะหมดไปวิชาจะเกิดขึ้นผู้นี้จะถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะไอ้ตัวเดิมนี่แหละ ที่อวิชชามันหมดไป และวิชาความรู้มันเกิดขึ้น เพราะได้ฝึกมรรคมีองค์8จนเกิดวิชาขึ้น ผู้เดิมนี่แหละ ก็คือวิมุตติญาณทัศนะ ผู้รู้ในวิมุตติ ก็คือได้นิพพานนั่นเอง นะ นั้นเราเพียงแค่ ล้างอวิชชาความไม่รู้ให้หมดไป ที่มันกำลังยึดว่ารูปเป็นเราเวทนาเป็นเรา สัญญาความจำเป็นเรา สังขารความคิดปรุงแต่งเป็นเราวิญญาณเป็นเรา อย่าไปเชื่อ ไม่เชื่อทำอย่างไรเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นอยู่อย่างเนี้ยทนเห็นซ้ำอยู่อย่างนี้ แค่นั้นเอง
ขอได้รับความขอบคุณจาก www.HiDhamma.com ธรรมะสวัสดี แสนสุขีที่ได้ให้ธรรมะ